บ้านสวนงามอยู่ในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ผมก็ขับรถผ่านอยู่หลายทีแต่ยังไม่เคยเข้าไปข้างใน มองจากภายนอกดูเหมือนพื้นที่เล็ก แต่จริงๆแล้ว พอเข้ามาในตัวสถานที่ลานกางเต็นท์มีอยู่สองข้างทาง จากปากทางเข้า มีความร่มรื่นสวยงาม ที่ แถวตำบลชะอมนี้ก็ติดอยู่กับภูเขา ส่วนใหญ่ลานกางเต็นท์ทั้งหลายก็อยู่ใน ภูเขา เล็กๆ มีภูเขาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พื้นที่ก็จะลาดเอียงนิดหน่อย แต่ทางเจ้าของได้ปรับสถานที่ให้สามารถกางเต็นท์ได้แบบพื้นราบไม่เอียง โดยทำเป็นขั้นบันไดลงไป ลานนี้ก็เป็นลานที่น่าสนใจ ห้องน้ำก็ใช้ได้ครับ วันที่ผมมาเป็นวันธรรมดาก็เลยไม่มีคน และก็ระยะนี้เป็นระยะที่ฝนตกหนักลมแรง ก็ อาจจะเห็น ในห้องน้ำมีใบไม้ร่วงอยู่ พอสมควร ก็ วันนี้ไม่ได้มีลูกค้าแล้วก็ยังไม่ได้เปิด ทำการวันเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์จะแน่น ที่บ้านสวนงามลานกางเต็นท์นี้นะครับ ก็มี เต็นท์ กระโจมไว้บริการ แล้วก็มีทั้งรถบ้าน ไว้ให้เช่านอนได้ สำหรับผู้คนที่ไม่อยากจะต้องนำเต็นท์มาเอง ก็มีหลายรูปแบบ ภูมิทัศน์ส่วนใหญ่ก็ได้ถูกดีไซน์ไว้อย่างดี ผมก็คิดว่าเขาคงจ้าง มืออาชีพที่เป็นพวก ดีไซน์ landscape ทั้งหลาย ดูเหมือนโรงแรมเล็กๆในป่าใหญ่ อัตราค่าธรรมเนียมในการกางเต็นท์ก็ตกอยู่ที่คนละ 200 บาทในวัน ธรรมดา ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ ก็จะอยู่ที่ 300 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ ภายในมีเครื่องอำนวยความสะดวก ครบถ้วนรวมทั้งมี ร้าน อาหาร และกาแฟ แล้วก็ยังมี ร้าน ขายไวน์อยู่ข้างในด้วยนะครับ สถานที่นี้ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวนะครับ ส่วนที่เป็นลานกางเต็นท์ก็ถูกแยกกัน กับส่วนที่เป็นบ้านพักแบบรถยนต์ แล้วก็มีบ้านพักที่เป็นบ้านพักจริงๆด้วย ที่เราเดินมานี่ก็ทางเดินก็ถูกดีไซน์ไว้อย่างดีนะครับ มีเส้นนำสายตาไปสู่ อาคารต่างๆนะครับ อย่างเช่น ตัวร้านไวน์ที่เห็นอยู่ข้างหน้าสีขาวนี่ก็อยู่ตรงกลางของ ลานกางเต็นท์นี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบดื่มไวน์ผมก็เลือกเพลงนี้มานะครับ รู้สึกฟังแล้วบรรยากาศโรแมนติกดี หากมีเพื่อนรู้ใจ ภรรยา หรือจะเป็นกิ๊ก ใครก็ได้นะครับ ที่เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ บรรยากาศเช่นนี้ก็ ทำให้พาฝันไปได้ไกลเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงชอบผมก็ชอบดื่มไวน์ดื่ม แอลกอฮอล์เล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับเมาไม้นะครับ สถานที่นี้ก็ เป็นสถานที่ที่สวยงาม ทุกมุมถูกจัดไว้ อย่างลงตัวนะครับ จะเห็นได้ว่าการดีไซน์ทางเดินก็ดี มีเส้นทำเป็นเส้นนำสายตาไปสู่สถานที่ต่างๆ นี่บ้านพักหลังนี้ก็น่าพักมาก ส่วนรถบ้านก็ น่าลองพักเช่นกัน ตอนนี้เราก็มาได้ประมาณครึ่งทางของวิดีโอ อันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องตลกๆที่เล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือว่า มี คนเข้ามาดูผม แล้วก็ หน้าตาเหมือนเด็กหนุ่ม ไฟแรงนะครับ ก็มาเขียนวิจารณ์ว่า ลุงลุงถ้าง่วงนอนนักก็ไปนอนก่อนเถอะ ผมฟังแล้วผมก็ขำ ก็ตลกดีเขาก็เตือนผมดี ผมก็มา มองตัวเองว่าอาจจะเป็นเช่นนั้น อยู่ด้วยเหมือนกัน ก็เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับ ผมเลยเลือกเพลงนี้มาให้บนเส้นทางการเดิน ทางทำ คอนเทนต์แบบนี้ก็เจอคนทั้งวิจารณ์อย่างดีและไม่ดี ผมก็เลยทำเรื่องตลกอันหนึ่งก็คือว่าวิจารณ์ผมไม่ว่า บอกว่าผม ก็เป็นเสมือนสวแต่ไม่ได้อยู่ในสภานะครับ อันนี้สวสูงวัย ผมก็เลยนึกขำๆ ผมก็เลยตอบเข้าไปว่าผมก็รู้สึกว่าผมง่วงนอนเหมือนกัน เลยเผลอไปกดปุ่มบล็อกเขาเข้าไปแล้ว ต้องขอโทษด้วย ตอนนี้ก็คงหัวเราะขำกิ้งอยู่เหมือนกันละครับไฮไลท์ของสถานที่นี้น่าจะเป็นพื้นที่บริเวณที่ติดลำธาร ซึ่งมีการเตรียมจัดเก้าอี้และโต๊ะไว้ให้นั่งชมวิว แล้วก็คนที่กางเต็นท์ก็น่าจะมีส่วนได้มานั่งแถบนี้ได้นะครับ เพราะมีเก้าอี้มีอะไรเตรียมไว้ให้หลายชุดที่ริมน้ำนี่ก็มีเต็นท์ที่เป็นเหมือนศาลาเล็กๆ แล้วก็มีเก้าอี้และโต๊ะให้นั่งสังสรรค์กันนะครับ ก็มีบรรยากาศที่ดีและสวยงามสะดวกสบาย ที่ริมน้ำก็มีเก้าอี้ชุด แล้วก็แคร่ที่เป็นตารางนะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เห็นเดี๋ยวนี้เขานิยมกันเอาไว้ให้นอนเล่น ลำธารก็สวยงามน้ำใสนะครับ แถบนี้ก็ไม่มีน้ำป่าสักเท่าไหร่ ฝนก็ตกแทบทุกวันนะครับ ตอนกลางคืน อากาศเย็นสบาย ก็ขอส่งกำลังใจให้จังหวัดอื่นๆที่มีน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมนะครับ บริเวณนี้ยังเที่ยวได้ ไม่มีภัยอันตรายจากน้ำป่าไหลหลาก มีเรื่องเตือนใจถึงเพื่อนๆที่อายุประมาณผมนะครับ ปีหน้าผมก็คงจะรับ700 บาทละ ก็ผมเคยเป็นเหมือนกับออฟฟิศซินโดรมด้วยการนั่งเป็นเวลานานๆอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำวิดีโอบ้าง ทำคอนเทนต์ต่างๆ ขึ้น YouTube ก็ยังทำงานฟรีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ตามอัตภาพและงบประมาณที่มีอยู่นะครับ ก็เกิดอาการเหมือนกับเข่าเสื่อมเจ็บหัวเข่ามากๆ เดินได้ไม่กี่ก้าวก็ต่อไปไม่ไหวต้องหาที่พักนั่งลง ปัจจุบันผมก็มีไอเดียว่า ถ้าผมออกเดินมากๆกล้ามเนื้อรอบเข่ามันจะแข็งแรงขึ้นอาจจะช่วยพยุงให้มันเกิดอาการมีน้อยลง ปัจจุบันนี้ก็เป็นเช่นนั้น พอผมออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งกลางเต็นท์เที่ยวในแถบ สวยๆ เข้ามาหาธรรมชาติก็รู้สึกอาการ ปวด หัวเข่าจะลดลงก็ยังไม่หายไปนะครับ แต่ว่าดีขึ้นเยอะสามารถเดินได้ไกลขึ้น ดูในอินเทอร์เน็ตเขาแนะนำว่าให้ คน สูงอายุเดินให้มากๆขึ้น ถ้าได้สัก 19,000 ก็จะดี ผมก็พยายาม เดินนะครับ จากที่เดินไม่ค่อยได้ ตอนหลังนี้ก็เดินได้ มากขึ้นเรื่อยๆ ก็พยายามทีละนิดทีละหน่อย ไม่ไหวก็หยุดพักนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลางวันแล้ว ผมก็ เลยมาสั่งอาหารที่ภัตตาคารที่มีอยู่ในนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นเมนู ผักโขมอบชีสหรือว่าชีสอบผักโขมก็ไม่แน่ใจนะครับ ราคาอาหารค่อนข้างสูง แต่ว่าก็ คุณภาพระดับภัตตาคาร อร่อยครับ ผมก็ทานทั้งหมดเลย ร้านอาหารก็ ดีไซน์มาดีสวยหรูนะครับ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยครับ วันนี้อากาศครึ้ม เย็น แต่ว่า ไม่มีแดดเลย ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นผมก็มี DJI Osmo Pocket ตัวแรกเลยนะครับ ก็ทนทานใช้มาได้จนถึงปัจจุบันนี้ อยากได้รุ่นใหม่ก็ไม่มีงบประมาณ ก็ ตอนนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ใช้ในการถ่ายทำ วิดีโอชุดนี้ ก็ขอเชียร์ ผลิตภัณฑ์ที่ ยอดนิยมอยู่ในปัจจุบัน และเป็นหนึ่งในเจ้าตลาด กระบี่มือหนึ่งครับ